ยุ้ย อัฐมาศโพสต์เอง หลังเต๋าสมชายและนัทมีเรีย สวมกอดกันในคอนเสิร์ต ยุ้ย อัฐมาศภรรยาของเต๋าสมชายเคลื่อนไหวแล้ว หลังเต๋าสมชายและนัทมีเรีย ด้านนุกสุทธิดาเห็นโผล่คอมเมนต์ทันที สำหรับงาน GRAMMY RS Concert มีศิลปินจำนวนมาก ทางค่าย GRAMMY และ RS ไปรวมตัวขึ้นเวทีด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกันแบบนี้ ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ และภายในงานได้มีโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าทำเอาเสียงกรี๊ดสนั่นลั่นฮอกันเลยทีเดียว นัทมีเรียประกาศบนเวทีว่า เพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย อาร์ เอส ค่ะ ก่อนจะร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไรเลย หลังจากนั้นเต๋าสมชายก็ได้โผล่เซอร์ไพรส์เดินขึ้นมาบนเวที ร้องกับนัทมีเรีย พร้อมกับปิดท้ายด้วยการร้องเพลง โลกทั้งใบให้นายคนเดียว และยังมีช็อตซึ้งๆ เต๋าสมชายและนัทมีเรีย สวมกอดกันกลางเวที ได้ให้แฟนๆ ได้เห็นมิตรภาพที่ดี แม้จะเลิกราต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่ที่แสนน่ารัก ล่าสุดทางด้านยุ้ย อัฐมาศได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังเต๋าสมชายและนัทมีเรียกอดกันในคอนเสิร์ต ด้านนุกสุทธิดาเห็นโผล่คอมเมนต์ทันที โดยหลังจากจบงานคอนเสิร์ต ยุ้ย อัฐมาศได้ออกมาโพสต์รูปภาพของเต๋าสมชายและนัทมีเรีย พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ซาบซึ้งตรึงใจกับมิตรภาพและความรู้สึกดีๆ และทางด้านนุกสุทธิดาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ารักนะคะ และอีกโพสต์ ยุ้ย อัฐมาศก็ได้โพสต์รูปภาพของเต๋าสมชายและนัทมีเรีย พร้อมได้ระบุแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า Music is what feeling sound like.